สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องที่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชม ผงจันลอยปู่ชูชกนะครับผมแห่งวัดทรงธรรมวรวิหารนะครับ เมืองพระประแดงนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับ นี่นะครับพระเกจิดังอำเภอพระประแดงนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับสำหรับ ผงจันลอยนี้นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นปู่ชูชกนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นย่าอมิตดานะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับผม ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนปู่ชูชกนะครับ ต้นตำรับนะครับของทางวัด ทรงธรรมนั่นเองนะครับ นี่นะครับ องค์จริงๆนี่อยู่ในกุฏิของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ นะครับ หน้าตาคมชัดเลยนะครับ ราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ อักขระนะครับคมชัดนะครับ นี่เป็นเนื้อผงนะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดนี่คมชัดเหมือนเหรียญเลยนะครับ นี่นะฮะ ด้านล่างนะครับเขาก็จะมีคำว่าวัดทรงธรรมนะครับ วรวิหารนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างๆนะครับ ผมก็ประกบคู่ไปด้วยยันนะครับ นี่นะครับ หน้าตาปู่ชูชกนะครับ ของทางวัดทรงธรรมนะครับ นี่นะครับ เรามาชมดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นคุณย่านะครับอมิตดานะครับ นี่นะครับ องค์จริงๆก็จะตั้งคู่กันนะครับ กับปู่ชูชกนะครับ ที่ บนกุฏิของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ ตรงด้านล่างมีคำว่าพระประแดงนะครับ นี่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ สำหรับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณหมูนะครับ ท่านแจกนะครับ ท่านแจกมาตลอดนะครับ30 กว่าปีแล้วนะครับ จากข้อมูลที่ได้มานะครับ ท่านเป็นพระที่เมตตามากๆเลยนะครับ กราบได้อย่างสนิทใจนะครับสำหรับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณหมูนะครับ นี่ก็จะเป็นขอบนะครับ ขอบก็หนาๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ปู่ชูชกนะครับ สำหรับปู่ชูชกนะครับ หลวงพ่อนะครับเขาก็จะมีวลีเด็ดอยู่นะครับ เหงื่อไม่ออกตังไม่มานั่นเองนะครับ นี่นะครับ ขนาดปู่ชูชกนะครับ เขาเป็นขอทานก็จริงนะครับ แต่เขาต้องเดินนะครับ เพื่อที่จะไปขอเงินนะครับ เหงื่อเขายังออกเลยนะครับ เหงื่อออกนะฮะตังถึงจะมานะ หลวงพ่อท่านพูดประจำเลยนะครับ สำหรับวลีนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ผมก็ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม ก็สามารถนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอาหนึ่งในวัตถุมงคลนะครับของ ท่านเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับ มาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่นะฮะ ความสวยงามความคมนะฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ